ยิ่งเข้าใกล้งานฉลององค์ปู่ปาริจิต ของลุงพลอดีตคนบ้านกกอก การฟ้องร้องก็ยิ่งดูเดือดเข้มข้นมากขึ้น แต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักเรื่อง ฝ่ายหนึ่งก็นั่งสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนา หน้าตามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส อีกฝ่ายหนึ่งร้องนู่นร้องนี่ชีวิตไร้สุข จิตใจร้อนรุ่มด้วยความอิจฉาและริษยา สร้างความเดือดร้อนให้กับฝั่งลุงพลเป็นอย่างมาก ต่อให้ลุงพลทำดีแค่ไหน พวกฝ่ายอันธพาลก็ไม่เห็นความดีของลุง มีแต่คอยที่จะล้มล้างลุง และก็ล้มล้างองค์ปู่ จนทำให้ทนายท่านหนึ่งที่เห็นถึงความยุติธรรมอดรนทนไม่ไหวออกมาพูด สวัสดีค่ะเต๋า Missus Agri Family ติดตามข่าวไปกับเต๋าค่ะ
คิดแปลกๆนะคิดไม่มีเหตุผลเหมือนคำพูดของคนพาลนี่แหละบอกว่างูผีอ่านั่นอยู่นู่นเลยอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอไอ้ไอ้ดอดอเดเดินน่ะยังมาบอกยังมาตัดสินคนอื่นอีกเนี่ยงูผีนะแบบนี้ตั้งตัวเป็นอาจารย์อีกเออรู้หมดทุกอย่างแล้วทำไมไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอย่างนี้ <laughs> จะได้รับความนิยมน้อยลงเนี่ยเออแต่ก่อนก็ยอมรับอยู่ว่ามาหาชัยพลเพราะอยากได้ลูกศิษย์พอได้ลูกศิษย์สามสิบคนโอเคตามเป้าแล้วเลิกทำไมไม่คิดถึงอดีตที่ที่ที่พวกคุณเคยทำแต่ก่อนก็เป็นปูนปั้นองค์เดียวกันนี่แหละทำไมไปรำอยู่หน้าปูนปั้นล่ะก็เยิบเยิบเหมือนกันนี่แหละทำไมไม่เรียกงูผีตอนนั้นแล้วมันเปลี่ยนแปลงเป็นงูผีตอนไหนตอนที่คุณไม่ชอบกันใช่ไหมไม่ใช่ว่าตอนที่ชัยพลถูกกล่าวหาก็ถูกกล่าวหามานานแล้วอืมเพียงแต่ขั้นตอนในการกล่าวหาไม่เข้มข้นเหมือนตอนนี้แค่นั้นคนกับปูนปั้นเอามาสัมพันธ์กันได้ไงไอ้เรื่องคนถูกกล่าวหาก็เรื่องคนถูกกล่าวหาปูนปั้นจะกลายเป็นงูผีได้ไงเพราะท่านเป็นพญานาครูปพญานาคจะเป็นรูปงูตอนไหนนี่แหละคำพูดเหล่านี้แหละผมจึงบอกว่ามันข่มเหงเดี๋ยวนี้มันก็พยายามข่มเหงข่มเหงว่าพ่อแม่เห็นดีด้วยเดี๋ยวก็มาข่มเหงว่าอบตเทศบาลเห็นดีด้วยอืมทำไมมึงรับคนเลวๆมาอยู่ในอบตมึงทำไมมึงเอาสิ่งที่เลวร้ายที่จะทำให้สกลนครอะไรอับปางเลยเหรอ <laughs> หรือยังไงมีเขาเรียกว่ามีอะไรนะมีเป็นคือเป็นสิ่งไม่ดีมาอยู่ทำให้สกลนครเนี่ย เขาเรียกอะไรอิจฉาเอ้ยไม่ใช่ ก็คือ เหมือนนำสิ่งที่ไม่ดีมาสิ่งเหล่านี้เอาไปทับถมให้อบต.ดีนะที่ไปคุยกับนายกแล้วท่านไม่ได้มองคนนี้เลยพูดก็พูดนะท่านไม่มองเออเป็นกาลกินีเนี่ยท่านนายนงมาพอดีโอ้ยมีตัวช่วยมาเลย เขาว่าเป็นกาลกินี ดูดีๆแล้วเนี่ย ตำอำเภอนี้นี่คืออำเภอเกิดชัยพลใช่ไหม อ่าบ้านเกิดเขาอยู่นี่แล้วนายเป็นใครจะไปทำให้ โดยชอบทำให้พูดแล้วเหมือนชอบพูดถูกต้องก็เลยเอาวานรนิวาสไปรวมเป็นสกลนครเพื่อให้มันใหญ่โอ้ยอีกหน่อยว่ามึงอย่ามาอยู่ในประเทศไทยของกู มั้งมันถึงจะครอบคลุมถึงความผิดของเขาได้ เขาพอใจตรงนี้ ก็คือนายกเทศมนตรีเห็นด้วยเขาก็บอกแล้วว่าบ้านเขาก็น่าจะได้รับ ความเจริญขึ้น แล้ว เราเป็นใครอ่ะทำไมถึงมา ถึงมากดแล้วก็พยายามให้คนอื่นเชื่อตามนั้นว่าสิ่งที่ได้มาคือสิ่งเป็นกาลกินีเป็นสิ่งไม่ดีเป็นงูผีเป็นอะไรของมันอะว่าไปเยอะ ถามว่าผมเดือดร้อนอะไรไหม <laughs> ผมเดือดร้อนอะไรไหมความจริงเนี่ยผมไม่ใส่ใจนะแต่มันเป็นธรรมดาของยูทูบเบอร์หากไม่มีเรื่องให้คุยหากไม่มีเรื่องให้อธิบายมันก็จะไม่มีโอกาสได้ออกช่องใช่ไหม จะให้ทำฝ่ายเดียวแล้วจะบอกว่าอ้าวทำไมไม่พูดบ้างเขาข่มเหงจะตายก็ไม่พูดบางคนก็กลัวไปเลยทำท่าเหมือนแฟบๆนี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่เนี่ย ถนอมชัยพรหมพรพรหมเขาไม่ใช่คนสกลนครนะคะคนที่มาไม่พอใจลุง ใช่กลุ่มที่ไม่พอใจชัยพลนี่มีเยอะแยะจากนั่นจากนี่มาเยอะแยะแต่เวลามาอ้างก็อ้างแต่คนคนนี้แหละบอกว่าเขาเป็นคนสกลนครแน่นอนบ้านเลขที่เขาต้องเป็นคนสกลนครแน่ๆแต่ทำไมอ่ะสกลนครคุณไปสำรวจหมดเหรอมีอะไรเข้ามาที่คุณพอไม่พอใจคุณก็ใส่ร้ายว่าดีไม่ดีพูดแทนเขาไปหมด เขาแค่ระบุแค่ อำเภอ ว่าเขาเป็นคนอำเภอนี้ เขามาซื้อที่ได้ตรงนี้เป็นที่ของเขา เขาต้องมีสิทธิ์เอามาสิถ้าบอกว่าผิดกฎหมายก็ให้ฟ้องอย่าขู่อย่างเดียวผมยอมไม่ได้ถ้าใครจะทำผิดกฎหมายที่สกลนครผมยอมไม่ได้ โอ้ยแล้วสามเดือนมานี้มีอะไรผิดกฎหมายบ้างถ้ามีผิดกฎหมายไปฟ้องบอกแล้วไปกล่าวโทษอย่าใช้วิธีร้องร้องแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เอาทนายอุทัยแล้วทำไมไปร้องสภาทำไมไม่ไปกล่าวโทษที่สภา มันยากทนายความนี่มันต้องร้องแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่กล่าวโทษนะเออถ้ากล่าวโทษนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับสภาครับ ยุ่งที่ศาลเลย ก็ฟ้องศาลเลยไอ้ที่มันบอกว่าปู่เราเนี่ยเป็นปูนปั้นเป็นงูผีนี่ มันฟ้องได้ไม่เชื่อถามทนายดงดูเนี่ยเออมันมีปัญหาว่าคนเซ็น คนเซ็น ในคำฟ้องท้ายคำฟ้องอาญาน่ะป้าลุงจะเซ็นไหมล่ะ ถ้าป้าลุงเซ็นผมบอกเลย คนออกเงินมีเยอะครับ <laughs> คนออกเงินมีเยอะ ได้ฟ้องแน่นอน และที่มันด่านั่นด่านี่นี่เป็นการใส่ความทั้งนั้นแหละครับผิดกฎหมายเยอะแยะ ทำไมไม่ได้ทำ เพราะว่าคนที่คนที่อยู่ข้างใน คนที่เป็นผู้เสียหายจริง เขาพูดเหมือนกับนายกเทศมนตรีตำบลกุลคำเลยว่า การให้อภัยคนอื่นเนี่ย ถือเป็นการทำทานอย่างดีที่สุด ประมาณนั้นชัยพลก็คือหมาเห่าอย่าเห่าตอบ เขาไม่ยุ่ง เออเขาทำงานของเขา แล้วงานเขาก็หยุดไม่ได้ เดี๋ยวนี้กำลังเร่งเข้าสู่ความสำเร็จ บางคนที่บอกว่าการเร่งอย่างนี้ การที่คนมารำคนมารำก็เป็นนาจิตตัง ไม่ใช่ว่าคนมารำแล้วต้องไปกระทบกระเทือนถึงเรือหลวงล่ม หรืออันนี้เขาไม่ได้ดูถูกอย่างนั้น คุณอย่าไปพูดเกี่ยวอย่างนั้น พยายามไปดึงมา การรำถวายองค์ปู่อะไรของเขาเนี่ย ก็อาจจะเป็นการบำเพ็ญกุศลอย่างหนึ่ง นะ อาจจะ มีจิต เมตตาจิตอะไรอ่ะทำบุญก็ระลึกถึงสิ่งกำลังมีความเสียหายกับประเทศเราได้ เพียงแต่คุณพูดแค่นั้น แล้วคุณไปด่าคนนั้น แกล้งคนนั้นคนนี้เนี่ย ไปชวนคน มาเดินกระบวนมาอะไรเนี่ย เป็นการ เอ่อ ให้ความเคารพกับสิ่งที่เป็นอยู่ในประเทศเราเหรอ ไม่มี ผมว่าไม่มี เนี่ยชัยพลสวดมนต์ทุกคืนนั่นเป็นการทำดีครับ
ค่ะก็จากที่เราเห็นมานะคะ
ไม่ใช่ไปร้องคนอื่น
ที่เราติดตามข่าวมาก็ ส่วนตัวแล้วคิดว่าเหตุการณ์พวกนี้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้
<laughs> อาจารย์ธีรทัศน์สวัสดีครับอาจารย์ธีรทัศน์เพื่อคอนเทนต์ ผมก็ว่าเพื่อคอนเทนต์นะอาจารย์
ลุงแกโดนกระทำเยอะแล้วก็แกโดนคนควบคุมแกแล้วแกไม่ทำตามเขา
เออ วันที่เก้าเอฟซีพต
ก็ทำให้คนนั้นน่ะไม่พอใจแกเอาก็พยายามเอาแกไปให้เสียชื่อเสียงแล้วก็แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นลุงแกกลับ
ไปรอบ ไปรับมอบงานด้วยกันโอเคนะครับอาจารย์สสิบแสนนะครับ สิ่งที่ทำเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์บาปเพราะอะไร
มีคนสงสารแล้วก็เมตตาแล้วก็รักใคร่เอ็นดูก็ยิ่งเพิ่มความโกรธเกลียดชังให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากยิ่งขึ้น
คุณยังบอกว่า ปู่ปาริจิตเป็นอะไรเป็นเครื่องหมายแห่งบาป
แล้วก็เริ่มจะกลับมาทำร้ายแกความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้กระทั่งเพื่อนฝูงที่เคยรักพี่น้องที่เคย
ทั้งๆที่ไม่ได้มาขี่คอคุณอยู่ ถ้าคนคนออกเงินก็ไม่ใช่ญาติคุณ
ห่วงหาอาทรก็
เขาพอใจเขาถึงออกเงินเขาทำนั่นทำนี่
ไม่เอากับแกด้วยเพราะว่าอิจฉาค่ะอิจฉาที่คนจนๆอย่างแกฝาบ้านยังไม่มีเลยค่ะ
มันจะบาปตอนไหน มันไม่ได้บาปแต่คุณต่างหากที่ไปร้องก่อความรำคาญให้คนอื่น
ขนาดฝาบ้านยังไม่มีอ่ะ พี่น้อง ก็ ก็คงอิจฉาเป็นธรรมดาเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ลุงมีเกือบทุกอย่างมีคนรัก
คนอื่นเขาไม่ได้ยุ่งคุณแต่คุณไปก่อความรำคาญให้เขา คุณทำไมไม่คิดว่านั่นคือบาป
ทั้งโลกคิดดูแล้วกันยังไงก็ฝากกดติดตาม
แล้วถ้าบอกตรงๆบอกว่านี่ผมทำเพื่อ
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เต๋ามิสซิสแอคลี่แอคลี่แฟมิลี่ด้วยนะคะ
สังคมเพื่อประเทศชาติสังคมแล้วทำไมคุณไม่ฟ้อง บ้านเรานี่ต้องใช้การฟ้องร้องถึงจะพิสูจน์ถูกผิด
ขอบคุณช่องทนายอุทัยที่ มา แชร์ประสบการณ์วิจารณ์
ไม่ใช่ไปร้องให้เขาเดือดร้อน
เรื่องราวของลุงให้พวกเราฟังขอบคุณค่ะก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
ทำให้ใครเดือดร้อน เดี๋ยวนี้มีแต่หน่วยงานเดือดร้อนครับชัยพลยังไม่เดือดร้อนจากการร้องคุณเลย นะสักอันยังไม่มีการตรวจสอบถ้าเรามีมาการตรวจสอบมีปั๊บขึ้นมาแล้วเขาเกิดความเสียหายแล้วเพราะว่า ยังไงล่ะเสียเวลามาต้องอธิบายนั่นอธิบายนี่ เดี๋ยวเขาสวนคุณตอนนี้ผมบอกเลย เนี่ยเดี๋ยวนี้คุณกำลังก่อความยากลำบากให้กับเจ้าหน้าที่เพราะอะไรคุณไม่ชี้ชัดคุณมีแต่ไปบอกว่ามันทำผิดกฎหมายหรือเปล่าตรวจดูหน่อยใช่ไหม ไม่เคยบอกเลยนี่มันทำผิดกฎหมายไปจับมันหน่อยทำไมไม่กล้าพูดคำนี้ล่ะ เออถ้าบอกว่าไม่ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำผิดกฎหมายที่สกลนครบ้านผม เนี่ย <laughs>